สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จะขอแนะนำบ้านที่เราเช่า Airbnb ที่ Boise Idaho อันนี้ตอนนี้เราเนี่ยเพิ่งขับรถเข้ามา มันจะเป็นบ้านหลังขวามือที่เราชอบตรงที่มันเป็นบ้านหลังสีเทาออกฟ้าๆแล้วก็ประตูสีแดง แล้วว่าความ contrast เนี่ยมันทำให้ดูแล้วมันเก๋ดี แล้วบ้านหลังนี้มันจะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และแสงของที่เนี่ย อันนี้เรามาถึงตอนช่วงเช้าประมาณ สิบโมงเนาะ มันแสงมันทอดยาวแล้วทอดตัวสวยมากนะคะ ตอนนี้เราลงจากรถละ แล้วก็จะเดินไปรอบๆ เราจะเห็นว่าแสงเงาที่นี่ค่อนข้างสวยมาก ทางเข้าหน้าบ้านเนี่ยเขาจะปลูกต้นใบไอวี่ไม้เลื้อยที่เป็นใบสามแฉกนะคะ ที่สวยๆที่บ้านเราเนี่ยชอบเอ่อเอามาใส่แจกันเป็นใบใบไม้ปลอมที่เราชอบซื้อกัน ฟอร์มของมันจะเป็นสามแฉกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูทางเข้าหน้าบ้านกัน พอเดินเข้ามาทางหน้าบ้านนะคะ ทั้งสองข้างทางก็จะมีต้นลาเวนเดอร์พุ่มเล็กๆอยู่ ก็มีดอกบ้างประปรายนะ อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งที่จะออกดอกเต็มที่ทั้งหมด ก็จะมีส่งกลิ่นหอม แล้วก็จะมีต้นไม้เล็กต้นไอวี่ที่เราบอกไปที่เป็นใบสาม เอ่อ สามแฉกนะคะ ถ้าหลายคนนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงใบไม้ที่ชอบปลูกกันแบบบ้านในฝัน นอกจากนี้เขาก็จะมีต้นองุ่นเลื้อยควบคู่ไปกับใบไม้ไอวี่ฟอร์มคล้ายๆกันแต่ว่าองุ่นเนี่ยจะมีสีที่อ่อนกว่า แล้วก็ช่วงนี้ก็มีผลแต่ว่าอาจจะยังไม่มากนัก เราลองเด็ดชิมดูผลองุ่นที่นี่ค่อนข้างจะรสชาติหวานทีเดียว แต่ว่าให้มานั่งทานกันแบบจริงจังคงไม่น่าจะเหมาะมั้ง เพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบเลี้ยงไว้ปลูกไว้เพื่อความสวยงามมากกว่า ทีนี้เราจะพาไปดูข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ แสงสวยเชียวตอนนี้ นี่เราจะพามาเดินดูข้างๆสวนนิดนึง ตรงนี้เนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาเพื่อที่ทำให้หญ้าเนี่ยชุ่มชื้นตลอดเวลา เราสังเกตนิดนึงว่าที่เนี่ยเขาวางระบบของการให้น้ำค่อนข้างดี จะเป็นระบบสปริงเกอร์ที่ตั้งเวลาไว้ ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ก็จะเห็นสีโซฟาสีเทาเข้มแล้วก็ทาห้องทั้งหมดเป็นสีขาวทำให้บ้านรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ไม่ได้ดูเล็กมาก ขนาดเนี่ยค่อนข้างกำลังดีกับการอยู่สัก ห้าหก คนนะคะ แสงจะเข้าถึงมีหน้าต่างสามบานใหญ่ มีทีวีหนึ่งเครื่อง ตรงนี้มองจากห้องนั่งเล่นออกไปก็จะเห็นระเบียงบ้านที่แสงทอดยาวสวย บรรยากาศดีมาก ราคาเช่านะคะ เพียงคืนละ เก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะคะ หรือประมาณ สี่พัน กว่าบาทที่บ้านเรา รู้สึกผ่อนคลาย เก้าอี้ตัวนี้ทำให้รู้สึกอยากนั่งอ่านหนังสือตลอดเวลา เดี๋ยวจะลองเปิดหน้าต่างดูนะคะว่า มองจากกระจก มองจากหน้าต่างเนี่ยจะจะเป็นแบบไหน ก็จะได้อารมณ์แบบ relax ทีเดียวกับบรรยากาศแล้วก็แสงของที่นี่ นิดนึงก็จะเจอห้องครัวที่มีอุปกรณ์พร้อม แล้วก็เจอกับ โซนซักผ้าด้วย ก็จะมีทั้งเครื่องอบผ้าแล้วก็เครื่องปั่นผ้า ข้างนอกก็จะสามารถทำบาร์บีคิวกันได้ ตรงนี้จะไม่มีแอร์นะคะ จะเป็นอีกโซนซักผ้า แล้วเราก็จะเจอกระต่ายที่เป็นอะไรที่ตกใจมาก เพราะว่าคาดไม่ถึงว่าจะมีเขาจะปล่อยกระต่ายทิ้งไว้แบบนี้ด้วย น่าจะเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติของเขาเอง ปล่อยกับธรรมชาติแล้วก็take care ตัวเอง กลับเข้ามาต่อนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวที่มีทั้ง sink แล้วก็ เตาอบเตาทำ อาหารได้อย่างสะดวกสบาย อุปกรณ์พร้อมนะคะที่นี่หลังครัวเนี่ยก็จะเจอกับ Master Bedroom ห้องนี้ก็จะเป็นสีขาวเช่นกัน แล้วก็แสง จากหน้าต่างทั้งสามบานเนี่ยทางด้านหน้าบ้านส่องเข้ามาในห้องสวยงาม แล้วก็ บรรยากาศดีค่ะ แสงเนี่ยสะท้อนเข้ามาถึงในห้องห้องนอนเลยทีเดียว จะมีมุมเล็กๆ นั่งอ่านหนังสือติดกับหน้าต่าง ติดกับห้องนอน Master Bedroom ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่นี่เป็นบ้านสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ ขนาดเนี่ยกำลังดี เอ่อไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมาก มีห้อง shower ที่ separate ที่แบ่งแยกกันอย่างชัดเจน ตรงข้ามก็จะเป็นห้องนอนเล็กที่ไม่มีไม่ใช่เล็กมากนะคะ หลังคาจะเป็นหลังคา slope จะมีหน้าต่างสองบาน หน้าต่างบานเลื่อนเนี่ยเราตกใจมากเพราะเราเปิดมาเราก็เจอ กลุ่มกระต่ายเล็กๆสี่ตัวห้าตัวอยู่ตรงนั้น ซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing มาก คือไม่คิดว่าเราจะเจอ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ คุ้มมากกับบ้านหลังนี้ เพราะว่าเราไม่เคยแบบ พักบ้านที่มีการเลี้ยงสัตว์แบบปล่อย ลักษณะนี้ แล้วมันน่ารักและเป็นจุดขายของบ้านหลังนี้มากอะค่ะ มันมีทั้งสวนที่มีผลไม้แล้วก็มีทั้งสัตว์ที่ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เราว่า ถ้าใครสามารถทำบ้าน บี แอนด์ บี ลักษณะนี้ได้เนี่ย จะเป็นจุดขายที่ค่อนข้างแข็งแรงสำหรับคนที่จะมาอยู่ เพราะว่าเราเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะกลับมาอีก ต่อไปจะพาไปชมสวนหลังบ้านกันนะคะ เราก็อย่างที่เห็นกันก็คือว่าจะมีกระต่ายเป็นเจ้าของสวนอยู่ นอกจากสวนเล็กๆตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะมี มุมที่ปลูกพืชสำหรับไว้ทานด้วยนะคะ จะเป็นกล่องที่ปลูกผักปลูกพืชสวนครัวเล็กๆ เราเชื่อว่าเจ้าของบ้านน่าจะทำเอง ตรงนี้จะอยู่ด้านหลัง อันนี้ติดกับห้องนอนเราจำได้ไหมที่เป็นห้องเล็กๆที่เจอกระต่ายสี่ตัวนะคะ ก็จะมีผล มัลเบอรี่หรือไม่หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะชื่อว่ามัลเบอรี่เราตกใจมากเพราะว่าเราไม่คิดว่าเขาจะ ทำสวนจริงจังแบบเป็นกล่อง แล้วก็มีท่อน้ำสปริงเกอร์ที่ตั้งเวลาไว้ และอีกอย่างหนึ่งที่ Amazing คือว่าต้นแอปเปิลค่ะ ใช่ค่ะต้นแอปเปิลคือเราไม่คิดว่าเราจะมีจะเจอต้นแอปเปิลที่นี่นี่ไง ตกใจเพราะว่ามันมีลูกด้วยอ่ะตอนแรกเห็นเขารีวิวอย่างเดียวเราก็คิดว่าเอ๊ะ คงไม่มีหรอกแต่ก็ไม่คิดว่าช่วงนี้แอปเปิลมันจะออกผลไงคะ ก็ลองเดินดูก็จะมีผลที่เพิ่งตกใต้ต้นน่ะเราก็เลยหยิบมาเก็บมาเราไม่ได้เด็ดผลจาก ต้นโดยตรงนะคะ ก็คืออยากรู้ว่าเอ๊ะมันจะเป็นรสชาติแบบไหนก็เลย อันนี้น่าจะเพิ่งตกมาเพราะว่ายังแข็งอยู่แล้วขั้วก็ยังเขียวเราก็เลยเก็บมานี่เราไม่ได้เด็ดนะขอบอกไว้ก่อน ก็ได้ทั้งหมดสามลูกก็เลยเก็บ <coughs> อันนี้ผลที่ยังอยู่บนต้น คือ แฮปปี้มากกับบ้านหลังนี้กับต้นแอปเปิลหนึ่งต้น อันนี้เจอแค่หนึ่งต้นเพราะจริงๆแล้วมีอีกในกระบะเนี้ยให้เดาน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ แต่คิดว่าอากาศน่าจะยังไม่เย็นพอที่จะให้ผลสตรอเบอรี่ออกมานะคะช่วงที่เรามาตอนนี้เป็นช่วงปลายกันยาจริงๆเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสตรอเบอรี่เขาจะออกผลกันช่วงไหนเพราะว่าที่เราอยู่ฟลอริดาเนี่ยจะเป็นหน้าร้อนทั้งหมดอันนี้เป็นห้องนอนเราที่มองจากสวนด้านข้างนะคะ ต่อไปก็พอเดินผ่านสวนตรงนี้มาเนี่ยเราก็จะเจอกับ เจ้าบ้านที่นั่งอยู่ใน สนามหญ้ารอต้อนรับแขกบ้านแขกเรือนอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปหาเจ้าบ้านใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ช่วงหลังบ้านนะคะตรงข้างๆสนามหญ้าเดินลงมาจาก โซนซักผ้าเราก็จะเจอห้อง แยกออกมาน่าจะเป็นห้องที่สำหรับ extra เป็นเป็นห้องนอน extra ที่ไม่มีแอร์นะมีแต่พัดลมก็จะมีเตียงสองเตียง ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนมาเกินกว่าสองห้องนอนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดห้องสองห้องเนี้ย ให้เพื่อนๆหรือกลุ่มเพื่อนหรือเด็กๆมานอนในห้องนั่งห้องนี้ได้ก็ ความสะดวกสบายไม่เท่ากับในบ้านแต่ก็คือนอนได้แหละ ถัดมาเขาก็จะมีพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์ทำสวนแล้วก็ ไม้แห้งที่สำหรับทำบาร์บีคิวนะคะในห้องเนี้ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ ทำสวนต่างๆตัดหญ้า แล้วก็มีชั้นสำหรับเก็บไม้ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสวนพื้นที่ขนาดใช้สอยกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ก็จะมี พืชพันธุ์ต่างๆที่หลากหลาย เมนหลักเนี่ยรอบๆเนี่ยที่เราเห็นเลยเขาก็จะปลูก ต้นองุ่นเนี่ย ล้อมล้อมรอบเลยทั้งเขียวแล้วก็ ม่วง ผลองุ่นออกแต่ว่าลูกไม่ได้ใหญ่ เจ้ากระต่ายก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้น เขาไม่กลัวคนเลยเราเชื่อว่าเขาคงเจอคนแปลกหน้าบ่อยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเขาใกล้ๆนะคะ อันนี้เราเดินเข้ามาในสวนสนามหญ้าที่บ้านกระต่ายที่กระต่ายมันนอนแฮงเอาท์อยู่ละ นี่คือซุ้มของ ต้นองุ่น เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวถัดไปเราจะพาไปชมสวนหน้าบ้านกันนะคะ ที่สามารถเปิดประตูจากสวนหลังบ้านไปหน้าบ้านได้ ตรงนี้ออกมาก็จะเจอต้น อดอกกุหลาบ ตรงนี้ก็ยัง ก็ยังเป็นจุดเชื่อมต่อกันกับสวนหลังบ้านเพียงแต่ว่ามีรั้วที่มีประตูปิด กั้นระหว่าง หน้าบ้านกับหลังบ้านไว้ เราก็เดินมาตรงทางเดินนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแอปเปิลสีเขียวอีกหนึ่งต้น ต้นนี้จะมีลูกเยอะกว่าต้นแอปเปิลสีแดงนะคะ ก็ มันเป็นอะไรที่ ประทับใจสำหรับ บ้านเมืองที่ เราอยู่แต่บ้านร้อนที่ไม่มีอากาศหนาว ก็จะไม่ได้เห็นผลแอปเปิลแบบนี้ที่นี่ก็ น่าจะปลูกกันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าผลเยอะเชียว เราก็จะพามาเดินในสวนหน้าบ้านนะคะ เราเชื่อว่าเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะเป็นคนที่รู้รู้เรื่องต้นไม้และการตกแต่งบ้านอย่างดี เพราะว่าระบบการ ปล่อยน้ำของแต่ละพื้นที่เนี่ยจะให้เวลาแตกต่างกันเท่าที่เราอยู่ จำนวนสี่วันที่เนี่ยนะคะ ก็คือว่าน้ำที่ปล่อยจาก แอปเปิลหรือว่าสนามหญ้าเนี่ยจะคนเวลาคนละเวลากัน ก็ มันเป็นข้อดีมากเลยที่เราปลูกต้นไม้แล้วเรารู้ว่าเวลาไหนเราควรจะให้น้ำแก่ต้นไม้และจำนวนเท่าไหร่ So cute. You like it? Mm. You like it? So cute. I can pet him. I can pet him. โอเค เรานั่งตรงนี้ โอเค เป็นไงบ้างเพื่อนๆ ทำเป็นวิดีโอครั้งแรกนะคะ ก็ยังไงไงก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆเนาะ ขอให้มันอาจจะพยายามให้มันเร็วแล้วก็กระชับมากขึ้น แล้วก็จะรีวิวตามกันต่อไป บาย